ชาเมี่ยงของเชียงใหม่ ของเชียงใหม่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ลดกลิ่นตัวได้ดีเลยนะ ปกติก้อนหนึ่งร้อยแปดสิบห้าบาท ตัวนี้ลดกลิ่นตัวได้ดีเลย ปกติก้อนหนึ่งคือร้อยแปดสิบห้าบาท อ่ะเดี๋ยวขึ้นขึ้นตะกร้าก่อน
ไปชาเมียว
นี่นะ
ใช่จ้ะ
สบู่ใบชาเมี่ยงทุกคนปกติหนึ่งก้อนร้อยแปดสิบห้า ไลฟ์เจนนี่วันนี้เหลือ เหลือเท่าไหร่ เจ้าของแบรนด์มาแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ สบู่ใบชาเมี่ยง ตัวนี้ลดกลิ่นตัวดีมากหนูรู้ อ่ามา ได้ยินเสียงหนูไหมคะ
ได้ยินค่ะน้องเจนนี่สวัสดีนะคะ พี่น้องค่ะ พี่น้องชามีเลีย
พี่น้องสวัสดีค่ะ
เป็นเจ้าของแบรนด์ เป็นเจ้าของแบรนด์ชามีเลียคอสเมติกนะคะ เราเป็นเจ้าแรกเลยนะคะ ที่ทำสบู่จากสารสกัดใบชาที่มีสารสกัด อี จี ซี จี นะคะที่สามารถต้านอนุมูลอิสระได้ดีกว่าวิตามิน อี ถึง ยี่สิบ เท่า วิตามิน ซี ถึง ร้อย เท่านะคะ
โอ้โห
และเป็นสบู่เนื้อกลีเซอรีนนะคะ
โอ้โห
นอกจากนี้พี่ยังใส่สมุนไพรตัวอื่นๆไปอีกหกตัวนะคะ ซึ่งก็
โอ้โห
มีอ่าอ่าผงชาเขียวมัทฉะผงธนาคา
อืม
น้ำผึ้งป่า น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น ว่านหางจระเข้
ค่ะ
และ shea butter นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ของเรานี่นะคะ เราใช้งานวิจัยของมหาวิทยาลัยแม่โจ้มาต่อยอดการผลิตนะคะ
ค่ะ
และใช้ใบชาจากสวนของพี่น้องเองเลยนะคะ ที่อยู่ที่เชียงใหม่นะคะเป็นสวนชา
หอมใบชามากทุกคนหอมใบชามาก
ค่ะเป็นสวนชาแบบออร์แกนิกเลยนะคะ มีอายุมากกว่าร้อยปีเลยนะคะ มาสนุกสนับสนุนสินค้าคุณภาพของไทยกันนะคะ
โอ้โห โอ้โห
ราคานี้เป็นโปรเฉพาะในไลฟ์ของเจนนี่เท่านั้นค่ะ
อืม โปรดีมากแล้วก็ใบชาหอมมากทุกคน ตัวนี้ใช้ได้ทั้งพอกทั้งขัดทั้งล้างในหนึ่งเดียวเลยนะ คือดีมาก แล้วก็ใช้ล้างหน้าได้ด้วยใช่ไหมคะสำหรับคนเป็นสิวช่วยได้ใช่ไหมคะ
ใช้ได้ทั้งล้างหน้าและอาบน้ำค่ะ ตัวนี้จะช่วยเรื่องสิวและรอยดำจากสิวได้ดีมากๆเลยค่ะ เพราะว่า
โอ้
มีสารสกัดใบชา
ค่ะ ทุกคนใบชาเมี่ยงมีสารสกัดหลักๆคือใบชาแล้วก็ใช้ได้ตั้งแต่ห้าปีขึ้นไปใช้ได้กับทุกสภาพผิวสามารถพอกหน้าเป็นประมาณสามสิบวิเป็นสมุนไพรพอกหน้าได้ด้วยอันนี้ดีมากนะคะ
เจนนี่ช่วยพี่
ปกติขายอยู่เท่าไหร่นะคะ
อ่าร้อยแปดสิบห้าค่ะ
วันนี้จัดโปรในไลฟ์เจนนี่เหลือก้อนละ
ร้อยสี่สิบห้าค่ะ
เลิศจากหนึ่งร้อยแปดสิบห้าซื้อไลฟ์นี้ลดลงไปสี่สิบบาทเหลือหนึ่งร้อยสี่สิบห้าบาทตัวนี้นะคะใครมีสิวผดผื่นระคายเคืองมีกลิ่นตัวแล้วก็ใครที่แบบว่าผิวสะอาดแต่ไม่แห้งตึงหรืออยากให้มันผิวมีความกระจ่างใสอย่างเป็นธรรมชาติอ่อนโยนแล้วก็ใช้ได้ทุกวันเนี่ยทุกคนสามารถกดในตะกร้าได้เลยนะคะจะได้ไปเป็นก้อนแบบนี้อันนี้คือมาจากเจียงใหม่เด้อจ้า
ค่ะ
มีงานวิจัยรองรับจากวิทยาลัยแม่โจ้นะมหาวิทยาลัยแม่โจ้นะ ใช่ไหมคะ อันนี้ขายมาเยอะขายมานานหรือยังคะ
ใช่ค่ะ อันนี้ขายมาอ่าสามปีกว่าแล้วค่ะ
โอ้ สามปีกว่าแล้วทุกคนแล้วหอมใบชามากอือหืออันนี้คือเป็นปลูกในสวนของครอบครัวที่เชียงใหม่เลยถูกถูกต้องไหมคะ
ใช่ค่ะ เป็นสวนชาเก่าแก่นะคะ อายุร้อยกว่าปีแล้วค่ะ
อือหือสวนชาอายุร้อยกว่าปีแล้ว <laughs> อายุมากกว่าเจนนี่สามเท่าเลย
ค่ะ
ตัวนี้นะคะสามารถแบบว่าปลอบประโลมผิวได้ด้วย
ใช่ใช่
แล้วก็เก็บความชุ่มชื้นนะคะ แล้วก็ผิวจะไม่แห้งตึง
ใช่ค่ะ
แล้วก็เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมด้วย ใครที่แบบว่าหน้าคล้ำหน้าดำหน้ามันสามารถขัดได้พอกได้ แล้วก็ใช้เป็นสบู่ทั่วไปได้ทั้งหน้าและตัวเลยทุกคน ลด สี่สิบ บาทนะ จาก หนึ่งร้อยแปดสิบห้า เหลือแค่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า บาท
ค่ะ
ค่ะ
เราเป็นเจ้าแรกและเจ้าเดียวนะคะ ที่ทำสบู่ใบชา
อืม เจ้าแรกและเจ้าเดียว
ค่ะ เป็นใบชา
ลูกค้ากดในตะกร้าได้เลยนะคะ กดในตะกร้าได้เลย อันนี้จากเจียงใหม่เลย จากเจียงใหม่ ลดความมันด้วยตัวนี้นะคะ แล้วก็มีสารต้านอนุมูลอิสระนะคะ ลดการอักเสบของสิวด้วย ล้างหน้าได้ พอกได้ ใครเป็นสิวที่หลังนะ อันนี้สำคัญ ถ้ามีสิวที่หลังนะคะ แนะนำเลยว่าให้ใช้ขัดได้เลย เป็นสิวที่หลังก็ใช้ได้นะคะ นี่ สบู่นะคะ
ค่ะ
ชามิเลีย Natural Tea Soap นี่
ค่ะ
ค่ะ คุณแม่ต่อได้เลยค่ะ
ใช้ดีมากทุกคนชอบไม่มีใครเลยที่ไม่ชอบนะคะ ใครได้ใช้ชอบทุกคนเลย
ค่ะ ใครได้ใช้ชอบทุกคนค่ะคุณแม่ หนูเองก็ชอบค่ะ ตอนนี้หอมไปทั้งบ้านแล้วค่ะ อยากจะไปอาบน้ำแล้วค่ะ
ค่ะ
ใช้ล้างหน้าได้ล้างตัวได้ลูกค้าได้หมดทั้งตัวเลย แล้วก็ใช้ได้ทุกสภาพผิวและที่สำคัญใช้ได้ตั้งแต่ห้าขวบขึ้นไปเลยนะห้าขวบขึ้นไปใช้ได้นะคะ สบู่ตัวนี้นะคะ ทุกคนคือมันเป็นงานที่มีงานการวิจัยรองรับจากวิทยาลัยแม่โจ้ แล้วก็ตัวใบชาเนี่ยคือทางครอบครัวของคุณแม่เนี่ยเขาก็คือปลูกเองด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นกดได้เลยใครมีผดมีผื่นมีสิว ผิวระคายเคืองสามารถจิ้มในตะกร้าได้เลยจ้า ค่ะคุณแม่ผมสีสวยมากค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
วัยรุ่นมากหนูอยากทำสีม่วงมั่ง
ค่ะ
เขาบอกว่าผลิตจำนวนน้อยเน้นคุณภาพมากกว่าปริมาณ คือล็อตหนึ่งไม่ได้ผลิตเยอะหรอคะแม่
ใช่ค่ะ ค่ะเราเราตั้งตั้งใจทำทุกก้อนนะคะ ด้วยความใส่ใจเลยนะคะ
อืม
ทุกก้อนเลย
ทุกก้อนด้วยความใส่ใจ
แล้วก็เป็นสบู่ที่เนื้อแกร่งนะคะ เนื้อไม่เละนะคะ เป็นเนื้อกลีเซอรีนแต่ไม่เละค่ะใช้ได้เป็นเดือนนะคะ
อืม
ก้อนหนึ่งนะคะ
ค่ะ ทุกคนตอนนี้หนึ่งร้อยสี่สิบห้าบาท ราคาจึ้งมากลดลงมาคนละสี่สิบบาทนะคะ เพื่อผิวที่ดีขึ้นสำหรับใครมีผดมีผื่นมีสิวที่หลังนะคะ เจนนี่แนะนำให้กดไปคนละหนึ่งก้อน ลองก่อนก็ได้นะ ลองคนละก้อนก่อนก็ได้ รับรองว่าติดใจ เพราะว่าอันนี้ยืนยันเลยว่าลูกค้าที่ซื้อไปคือชอบทุกคน มีคนกดได้สองก้อนสอง ร้อยหกสิบ บาทค่ะ
อืมอ๋อค่ะ
ถูกไปอีก สองก้อนคือถูกไปอีกนะลูกค้า พี่เจนนี่สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ กดในตะกร้านะคะ อุดหนุนนะคะ อุดหนุนผลิตภัณฑ์ไทย อุดหนุนเชียงใหม่ อุดหนุนคุณแม่นะคะ แล้วก็แบรนด์ Charmeleon Natural Tea Soap ทุกคนเลิศมากแน่นอน หน้าก็ได้ตัวก็ได้ผิวก็ได้พอกก็ได้ขัดก็ได้ล้างก็ได้ใช้เป็นสบู่ทั่วไปก็ยังได้นะคะ เพราะฉะนั้นใครที่เข้ามาตอนนี้โปรโมชั่นมีแค่แป๊บเดียว หนึ่งร้อยแปดสิบห้า เหลือ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ลดลงไปออเดอร์ละ สี่สิบบาทค่ะ สั่งแล้วค่ะ สั่งแล้ว สองก้อนได้ สองร้อยเจ็ดสิบ ค่ะ
โอ้ขอบคุณมาก
เลิศ
ขอบคุณมากค่ะ
บีสั่งให้พี่ด้วย
ได้
หอมใบชามาก แต่หนูสั่ง
ที่ไหนสิ
สิบ ก้อน
ได้ค่ะ
ที่บ้านคนเยอะ
เดี๋ยว
หอมใบชามากตอนนี้หนูอยากไปอาบน้ำเลย แค่ได้กลิ่นก็คือสดชื่นแล้วอะยังไม่ทันได้อาบเลยทุกคน เร็วๆเหลืออีกสามนาทีกว่านะคะ ใครอยากจิ้มอยากกดนะคะ สบู่ใบชาเมี่ยง เมี่ยงใบชาอะไรนะแม่ ใบชาเมี่ยงหรือเมี่ยงใบชานะคะ
ใบชา
ใบชาเมี่ยง
ใบชาเมี่ยงค่ะ
ใบชาเมี่ยง
เป็นใบชาที่ปลูกกันในจังหวัดเชียงใหม่ใช่ไหมคะพี่น้อง
ใช่ค่ะ
อืม
ค่ะ
ปลูกกันในภาคเหนือเท่านั้นค่ะ เป็นชาใบชาเขียวนี่แหละค่ะ แต่คนเหนือเรียกว่าชาเมี่ยงเรียกว่าเมี่ยงค่ะ
ค่ะ อ๋อ ชาเขียวคนเหนือเรียกว่าเมี่ยง อันนี้คือส่งตรงจากเชียงใหม่ให้กับลูกค้าเลยถูกต้องไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เลยทุกคนและดูแพ็กเกจ คือเนี่ยตัวเนื้อก้อนเนี่ยก็เป็นก้อนใหญ่แล้วก็เหมือนแบบดูดิ มันหอมมาก
สาม
แล้วก็ตัวแพ็กเกจจะเป็นอย่างนี้นะคะ ทุกคนนี่ สวยธรรมชาติ ขาวเขียว natural สุดๆ เจนนี่สั่งแล้วคุณไม่สั่งหรอ ต้องสั่งนะ ใครที่มีผดผื่นพักผ่อนน้อย มีกลิ่นตัวผิวไม่ดีนะคะ แล้วก็โดยเฉพาะคนที่ทำงานหนักเหงื่อไหลเยอะ แนะนำให้กดไปคนละก้อนสองก้อนได้เลย อื้อหือเหมือนนั่งดมยาดมเลยตอนนี้หอมมาก
ของเรามีรีวิวเยอะมากค่ะ รีวิวเรื่องสิวนะคะ ดีมากเลยค่ะ
อืม เรื่องสิวนะคะ ตอนนี้ลูกค้าใครที่มีสิวก็คือกดไปได้เลย เพราะว่าสามารถใช้ขัดแล้วก็ฟอกได้ด้วยนะ เขาบอกว่าใบเมี่ยงที่ดองใส่เกลือไหมคะ
เออไม่ใช่
ไม่ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะลูกค้า
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ลูกค้า
อันนั้นเขาใช้อมค่ะ อันนั้นที่ที่เอามาหมักแล้วก็อมนะคะ อันนี้เราใช้สารสกัดจากใบชานะคะ
ค่ะ
เราสกัดกันในห้องปฏิบัติการนะคะ ในห้องแลบเลยนะคะ
โอ้โห
สาร อีจี ซี จี นี้นะคะ
โอ้โห
เพราะว่าดีกว่าวิตามิน อี ยี่สิบ เท่า วิตามิน ซี ร้อยเท่าเลยนะคะ แล้วก็มีสมุนไพรตัวอื่นอีกตั้งหกตัวนะคะ ที่ช่วยให้ประสิทธิภาพนี่ดียิ่งขึ้นนะคะ
เลิศ
ใช้แล้วติดใจทุกคนแน่นอนเลยค่ะ
เลิศใช้แล้วติดใจทุกคนนะคะ ใครที่ดูอยู่นะคะ สามารถจิ้มในตะกร้าได้เลยตอนนี้นะคะ หนูสั่งไปแล้วลูกค้าก็สั่งแล้ว แล้วก็ตอนนี้ข่าวดีกดสองก้อนจะได้ถูกลงไปอีก เพราะฉะนั้นแนะนำว่าให้กดสองก้อนสามก้อนไปได้เลย จะถูกกว่าเดิมด้วยนะคะ คนละหนึ่งออเดอร์ได้เลยลูกค้าตอนนี้เหลือเวลาอีกหนึ่งนาทีกว่าแล้วเร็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 ว สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามาเลยนะคะ ใครอยากได้สบู่นะคะ ใบชาเมี่ยงนะคะ ของจังหวัดเชียงใหม่นะคะ ตัวนี้มีงานวิจัยรองรับ แล้วก็มีสารสกัดหลายตัวมาก แล้วก็อุดมด้วยสาร อี จี ซี จี ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระแบบคุณภาพสูงแบบพรีเมียมเลย แล้วก็ตัวนี้นะคะ แนะนำเลยว่าใช้ได้ทุกเพศทุกวัยทุกสภาพผิว แล้วก็ห้าขวบขึ้นไปก็สามารถใช้ได้แล้ว มีคนได้ก้อนละหนึ่งร้อยสามสิบด้วยจึ้งมาก เพราะปกติอยู่ที่ก้อนละหนึ่งร้อยแปดสิบห้าบาท ใช่ไหมคะคุณแม่
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ่าเหลืออีกหนึ่งนาที
เฉพาะในไลฟ์นี้เท่านั้นค่ะ
ค่ะคุณแม่ฝากอะไรถึงสบู่เร็วค่ะ อีกหนึ่งนาที
ช่วยกันอุดหนุนสินค้าที่มีคุณภาพของไทยนะคะอ่าพี่น้องเอาไปต่างประเทศนะมีแต่คนชอบนะคะทุกคนชอบหมดเลยนะคะใครได้ใช้เนี่ยที่ไปถามถามดูเนี่ยชอบหมดเลยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เป็นงานวิจัยของ
เป็นงานวิจัยของมหาวิทยาลัยแม่โจ้นะคะจังหวัดเชียงใหม่
ค่ะ ค่ะคุณแม่ เลิศ ทุกคนมีทั้งงานวิจัยแล้วก็ตอนนี้คือเหมือนเราได้อุดหนุนของไทยแล้วก็เหมือนเจียงใหม่เนี่ยส่งตรงจากเจียงใหม่ไม่ต้องไปเดินเจียงใหม่ก็ได้ของแล้วนี่นี่ส่งตรงให้เลยแล้วก็มีใบชาที่หอมมากๆเนี่ยหนูชอบมากอาบแล้วแบบทุกคนจะรู้สึกสดชื่นแน่นอนผิวจะดีแน่นอนเพราะสารสกัดที่ใส่ทุกอย่างนะคะเมื่อกี้คือแบบสมุนไพรเยอะมากแล้วก็มีสารต้านอนุมูลอิสระด้วยทุกคนบำรุงผิวล้ำลึกเนียนนุ่มชุ่มชื่นฟื้นฟูนะคะผิวแห้งก็จะกลับมานุ่มนุ่มลื่นแล้วก็ตัวนี้ใช้แล้วจะไม่เกิดการระคายเคืองนะคะเพราะว่าสามารถช่วยปลอบประโลมผิวได้ด้วยใช่ไหมคะคุณแม่
ค่ะใช่ค่ะ
ได
ใช่ค่ะ
้ค่ะ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะน้องเจนนี่ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณคุณแม่มากค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เลิศอ่ะน้องบีเธอเดี๋ยวฉันจะอาบน้ำกับใบชาเมี่ยงเลิศคือกลิ่นมันหอมมันจึ้งหอมแบบหอมสุดๆอ่ะหอมน่าใช้มากๆนะคะอะไรเลยตอนนี้ออเดอร์จะไปสี่หมื่นแล้วจะเอาอะไรในตะกร้าก็คือรีบยืนยันออเดอร์มาได้เลยจะสี่หมื่นแล้วนะจ๊ะเดี๋ยวมีแก้วด้วยมาใครรอแก้วมาเลยแก้วกี่นาทีน้องบี
แก้วห้าค่ะ
มาแก้วเก็บความเย็นเยติมีหลายสี
อ๋อวางวางลืมวางลูกค้า
บีก็ไม่บอกลูกค้าเนาะบีแกไม่อยู่ฟังจนถึงตอนค่ำ
อ่ามีหลายสีมากค่ะ
อืม ขยันมากอืมไม่ขยันแล้วเราจะมีตังค์หรือเพื่อนฝูงบีแล้วตัวตัวห้อยห้อยล่ะ
ไม่ให้มา
ไม่มีแล้วเหรอ
อืมใช่ค่ะจริงๆมันน่าจะมีแต่ว่า
อืม
ไม่มี
ไม่มีแล้วหรือ
ไม่มีแล้วค่ะ
ทุกคนสีสวยหมดเลยมาขอตะกร้าหน่อย หนูให้กดแค่ห้านาทีแล้วหนูเอาลงเลยเพราะว่าแบรนด์นี้คือขายดีสุดๆห้านาทีแล้วลงเลยเวสโซทุกคนแก้วเก็บอุณหภูมิพรีเมียมนะคะขนาด
เวสโซ
เจ็ดร้อยสิบ มิลลิลิตร ผลิตจากสแตนเลส เอส ยู เอส สามหนึ่งหก เคลือบผิวเซรามิกฝาแน่นไม่รั่วพร้อมกับกล่องของขวัญเก็บร้อนเย็นได้นานดีไซน์เรียบหรูพกพาสะดวกเหมาะกับทุกโอกาสหรือมอบเป็นของขวัญแล้วก็ที่สำคัญนะคะแข็งแรงระดับพรีเมียมนะคะตัวนี้แนะนำเลยรอบที่แล้วขายแล้วแตกแตนมากทุกคนดูยอดขายในตะกร้าคือขายไปหลายหมื่นแล้วเดี๋ยวมาดูราคาโปรนะคะ ราคาโปรราคาโปร สวยมากเอาจริงสวยทุกสีแล้วก็มีกล่องไปให้ด้วย ปกตินะคะราคาอยู่ที่เท่าไหร่น้องบี
ปกติเขาขายกัน สี่ร้อยเก้าสิบ ค่ะบอส
แล้ววันนี้เหลือเท่าไหร่
วันนี้เหลือ สองแปดเก้า ค่ะ
เลิศสองแปดเก้าอ่ะให้ห้านาทีเท่านั้นช้าอดหมดโปรลูกค้าจะเอาสีอะไรสองแปดเก้าลูกค้าหนูให้กดแค่ห้านาทีเท่านั้นช้าอดหมดโปรนะคะแล้วสวยทุกสีและตัวนี้รอบที่แล้วคือแตกแตนมากรอบที่แล้วคือแตกแตนมากอ่านี่สีสวยเห็นไหมสีนี้สวยแล้วก็ผู้ชายใช้สีดำได้ทุกคนหนูจะบอกว่ามันเป็นแบบงานดีมากนะคะผลิตจากสแตนเลสด้วยตัวนี้นะคะไม่ใช่แก้วธรรมดาแต่มันคือแก้วรวมแห่งความทนทานทุกคนนี่อ๋อมันอยู่ด้านในไงน้องบีลืมหรือเปล่า
อ๋อ โอเค
นี่แล้วก็จะมีพวงกุญแจห้อยให้ด้วยนะคะทุกสีเลยอ่ะบีห้อยมาเลย สีดำก็จะมีแบบนี้ห้อยให้
อุ้ยน่ารักมาก
ใช่มันน่ารักมากนี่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  คือห้อยได้ทุกสีนะคะอันนี้อยู่ด้านในทุกคนสามารถแกะแล้วก็ห้อยเองได้เลยนะคะแกะแล้วก็ห้อยเองได้เลยเดี๋ยวหนูห้อยให้ดูด้วย คือหนูชอบมากเขามีลูกเล่นกิมมิคเยอะมาก
แล้วราคาก็คือแบบ
สองแปดเก้าวันนี้
โอ้ โห
จึ้งจิตจึ้งใจลูกค้า สองจุดสอง นะคะมีคูปองนะคะเหลือสองเจ็ดเก้าเนี่ยมีทุกคนขอสองเจ็ด
บอสเขาบอกว่ามันเก็บความร้อนได้ สิบสอง ชั่วโมงนะ แล้วก็ความเย็น
เก็บความร้อนสิบสองชั่วโมง
ใช่ ความเย็น ยี่สิบสี่ เลยอ่ะ
ความเย็นได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงเธอใส่ไว้ตอนเช้าเช้าอีกวันหนึ่งมันยังเย็นอยู่เอางี้
ใช่ค่ะ
เช้าอีกวันหนึ่งมันยังเย็นอยู่แล้วก็แพ็กเกจหรูดูดีบีใส่ให้หน่อย นี่
ยังไงวะ
แล้วก็ตัวหลอดนะคะมีฝาปิดให้ด้วยตัวหลอดมีฝาปิดให้ด้วยนะคะใครที่ซื้อไปเนี่ยไม่ต้องกลัวเลยนะคะว่าเอ้ยมันจะแบบสกปรกหรือเปล่านู่นนี่นั่นนี่นี่นี่ห้อยได้ห้อยได้
อืม
อันนี้ห้อยให้พี่หน่อย
แบบนี้ค่ะ
นี่แล้วก็จะมีพวงกุญแจแบบนี้ให้ทุกคนเลยแล้วก็ตัวหลอดก็จะมีฝาปิดแบบนี้ให้ด้วยนะคะนี่ แล้วก็ตัวนี้นะคะนี่หลอดอยู่ด้านในแบบนี้ทุกคนคือมีฝาปิดให้ด้วยแล้วก็มีพวงกุญแจห้อยให้ด้วยสวยทุกสีไม่มีไม่ได้แน่นอนนะคะแล้วก็ให้แค่ห้านาทีช้าอดหมดโปรมาเรามาดูสีชมพูกันดีกว่าเรามาดูสีอื่นกันว่าสีฟ้าสีฟ้าก็สวยอุ้ย นี่สีฟ้าก็สวยแล้วก็ตัวนี้นะคะมีตัวเสริมหลอดให้ด้วย มีตัวเสริมหลอดให้ด้วยเนี่ย คือเขามีทุกอย่างให้ครบแล้วอ่ะอยู่ที่ลูกค้าเอาไปใช้ได้เลยอ่ะแนะนำให้กดไปได้เลยนะคะให้กดไปได้เลย อืม อืม
อืม
เอาตัวเสริมหลอดมาด้วย
ตัวเสริมหลอด
นี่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  มันพับได้ไง มันจะทำให้หลอดพับได้
เลิศจัง
แล้วก็นี่พวงกุญแจสีฟ้า
ไว้หนูทิ้ง
ดีอย่าทิ้งนะ เห็นไหม มันเป็นอย่างนี้ใช่ไหม แล้วพอเราปิดฝา นี่พี่เสริมหลอดไปแล้ว แล้วเราก็ใส่มา นี่เวลาเราเราดูดไปอย่างนี้ใช่ไหม แล้วพอเราปิดฝาทุกคนเราก็กดลงไปแบบนี้ได้
อ๋อเลิ
เพราะว่าตัวหลอดมันพับได้อยู่แล้ว
ศ
เวลาเราปิดฝาเราเวลาเราปิดฝานะคะ
เฮ้ยมันน่ารักอะ
ตัวหลอดมันก็จะไม่ล้นออกมา นี่ แล้วพอเราเปิดมันก็เด้งออกมา เพราะว่าเราใส่ตัวเสริมหลอดตัวพับหลอดไปได้แล้ว นะคะ กดในตะกร้าเลย กดในตะกร้าเลย ไม่ซื้อไม่ได้นะ ราคาลดเป็นแบบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย อ่ะ ใส่พวงกุญแจมาด้วย
ราคาแบบถูกมาก
จริง นี่อ่ะสีเหลืองนี่สีเหลืองแนะนำเหลืองเขียวเวสโซทุกคน
ถูกจนงง ถูกจนงง
ถูกจนงง แล้วก็ตัวเสริมหลอดเนี่ย พี่ว่ามันเป็นอะไรที่ตอบโจทย์มากนะ มันเป็นอะไรที่ตอบโจทย์มากนี่ แล้วก็ใส่ลงไป แล้วก็ฉันจะบอกเลยนะว่าเวสโซอ่ะ เรื่องความทนทานอ่ะ นี่รู้สึกว่าตั้งแต่แบบขายมา เวสโซโคตรทนทานแล้วก็ตอบโจทย์มากๆเลย ตอบโจทย์มากๆนะคะ ใครที่ดูอยู่คือสามารถกดในตะกร้าได้เลย นี่ แล้วก็จะมีพวงกุญแจให้ด้วย
อันนี้สีดำ
น่ารัก เห็นไหม มีคนได้ร้อยหกเก้าเวอร์มาก เวอร์มาก เวอร์มาก เอาเร็วๆเร็วๆอีกหนึ่งนาที อีกหนึ่งนาทีจะเอาสีอะไร ลูกค้าจะเอาสีอะไร สีดำก็ได้ สีดำก็จึ้ง ทุกคนสีดำก็จึ้ง ขอดูด้านในได้ค่ะ ใช้งานได้ทุกวันสะดวกเหนือชั้นออกแบบแบบว่าสามารถซื้อเป็นมอบของขวัญให้กับทุกคนได้นะคะ แล้วก็พอดีมือเลยตัวนี้นะคะ ทุกจิบสดชื่นปราศจากอ่าเขาเรียกว่าปราศจากรสโลหะ เก็บอุณหภูมิเครื่องดื่มได้อย่างลงตัวความร้อน สิบสอง ชั่วโมง แล้วก็ความเย็นได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ตัวนี้นะคะ ใครที่ซื้อไปคือคุณถูกใจและกลับมาซื้อซ้ำและเพื่อนคุณจะอยากได้แน่นอน แข็งแรงระดับพรีเมียมคุณภาพเทียบเท่าที่ใช้ในอุตสาหกรรมการแพทย์แล้วก็ทางทะเลเลย เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเรื่องความทนทานเธอการใช้แก้วเยติต้องเลือกแก้วที่ทนที่ทานนะ แล้วก็ต้องเป็นเลือกแก้วที่แบบว่าคุณภาพพรีเมียมแบบนี้ทุกคน แล้วก็ให้ไปทุกอย่าง พวงกุญแจห้อยเอ่ย ตัวหลอดพับเอ่ย ใดๆเอ่ย นี่สีฟ้าก็สวย บีใส่พวงกุญแจสีม่วงให้หน่อย สีฟ้าก็สวย นี่ จึ้ง จึ้งมาก จึ้งมาก อันนี้คือเปิดให้ดูนะ แล้วก็ตัวมีตัวปิดฝาด้วย ตัวปิดฝาเนี่ยมันช่วยได้เยอะนะ เพราะว่าเวลาที่เรา กินน้ำแล้วเราเปิดไว้อย่างเงี้ยเอาเวลาหมดเร็วๆให้อีกยี่สิบใบคือเวลาที่เรากินน้ำแล้วเราเปิดฝาตั้งไว้อะมันไม่ดีนะเผื่อนู่นนี่นั่นมาหยอดมาตอมมาใดๆแต่ถ้าเราปิดฝาไปอย่างเงี้ยมันก็จะดูเป็นสะอาดปลอดภัยแล้วก็คือไม่ต้องกลัวเลยนะคะว่าจะแบบมีตัวอะไรมาหยอดมาวิ่งผ่านใดๆนะคะกดสีดำแล้วเลิศมากพี่ให้อีกยี่สิบใบ ให้อีกยี่สิบใบจะเอาสีอะไรเร็วๆเวลาหมดแล้วแต่ให้อีกยี่สิบใบสีน้ำเงินก็จึ้งซื้อเป็นของขวัญให้เพื่อนให้แฟนให้ใดๆได้เลยนะคะวาเลนไทน์นี้ ได้หมดเลยสีนี้ก็สวย นะคะสีนี้ก็สวยรับรองว่าทุกคนชอบแน่นอนนะคะไม่ใช่แก้วธรรมดานะเพราะว่ามันทนทานมากความบริสุทธิ์และหรูหราเก็บไว้ในหนึ่งเดียวไม่ว่าจะเช้าไปทำงานหรือช่วงพักผ่อนยามเย็นเพลิดเพลินกับการดื่มที่มันดูแบบ luxury คุ้มค่าแล้วก็ทนทานมากเป็นแก้วที่สร้างมาเพื่อคงคุณภาพยาวนานเพราะฉะนั้นซื้อไปเนี่ยใช้ไปยาวๆได้เลยในราคาสองร้อยกว่านะตอนนี้ลูกค้าใช้คุ้มใช้ยาวแน่นอนอ่ะให้อีกสิบใบจ้า ขออีกสิบใบสุดท้ายนะขออีกสิบใบสุดท้ายแม่เดี๋ยวมาดูสีม่วงสีม่วงที่ใฝ่ฝันสีม่วงที่จริงใจ
สวยสีม่วงสวยทุกคน สวยมาก
สวยเนาะ
สั่งหมดแล้ว
อ่ะ นั่งดูอยู่คือสั่งทุกตัวเลย
สีม่วงสวย
เฮ้ยสีม่วงแกสีม่วงเลิศ เร็ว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 เอาไปเร็ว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 สีม่วงเลิศเลอมากมีฝาปิดให้ด้วยหลอดก็มีที่เสริมให้แล้วก็มีพวงกุญแจน่ารักด้วยม่วงหมดค่ะจบไปสีอื่น เหลืองอะ เหลือง น้ำเงิน น้ำเงินก็ได้น้ำเงินก็ได้เหลืองก็ได้เร็วๆค่ะกล่องมีแล้วก็มี ทุกแก้วนะคะเราจะให้กล่องของขวัญด้วยเหมาะสำหรับมอบให้วันเกิดหรือว่าใดๆนะคะนี่จะมีกล่อง
จริงๆอ่ะมันมีโบติดไปให้ด้วยนะคะ
แล้วก็มีโบติดไปให้ด้วย
แต่ว่า เราแกะออก
แต่เราแกะออกแล้วมาเราผูกโบให้ดูไหม
มันผูกไม่ได้ค่ะ
อ๋อนี่นี่นี่
เป็นโบแดงแสลงใจ
นี่ จริงๆมีโบแดงแบบนี้ไปให้ด้วยเพราะฉะนั้น
ใช่ค่ะ
ซื้อไปให้ใครเขาก็แบบว่า happy ดีดากันทุกคน
วาเลนไทน์ไงบอส
วาเลนไทน์นี้ซื้อแก้วไปให้อ่าผู้ห่ญิงที่คุณรักกันเถอะ
ใช ถูกต้องค่ะ
นะคะอ่ะหนูหนูให้จนถึงหกหมื่นเลยเร็วอีกสามพันเจ็ด อีกสามพันเจ็ดจ้าอีกสามพันเจ็ด อีกสามพันเจ็ดมาเร็ว ไปถึงหกหมื่น อุ้ยจึ้ง คุณพี่ จึ้งทำถึงที่สุดเอาสีอะไรจะเอาสีอะไรอันนี้สองสีแนะนำหรือว่าสีดำสีดำก็เจนนี่บอกแล้วว่าเลิศ เลิศสีดำก็จึ้ง หลอดก็มีที่เสริมให้แล้วก็มีฝาปิดให้ หลอดก็มีที่เสริมแล้วก็มีฝาปิดให้ เดี๋ยวหนูปักหมุดให้สีน้ำเงินกดแล้วแม่ดีมากลูกสาวอย่าพูดกันเยอะ มีคนกดได้ร้อยหกเก้าหรอ พี่คนเดียวหรือเปล่าวะ เฮ้ย จะหกหมื่นแล้ว บีกดได้เท่าไหร่อ่ะ
หนูกดได้สองเจ็ดเก้า
อ๋อ ตกกระจาย
ร้อยหกเก้าเหมือนกัน
โอ้
อยากดูสีแพลตินัม
ตอนนี้ร้อยหก
ฉันได้ร้อยหกเก้าสีแพลตินัมอยู่นี่ ใช่ไหม
เดี๋ยวใส่พวงกุญแจให้ค่ะ
เดี๋ยวใส่พวงกุญแจให้ เฮ้ย จะหกหมื่นแล้วนะเร็วอีกห้าใบสุดท้ายมา ขออีกห้าใบสุดท้าย ขออีกห้าใบสุดท้าย ทนทานหรูหราฝาปิดแน่นไม่รั่วพกพาสะดวกนะคะ ผลิตจากสแตนเลสนะคะ ปลอดสาร บี พี เอ ปลอดภัยต่อสุขภาพขนาด เจ็ดร้อยสิบ มิลลิลิตร พอดีมือใช้ได้ทั้งบ้านสำนักงานฟิตเนสกลางแจ้งถือไปเลย ทำไมต้องเลือกเวสโซ เพราะว่ามันไม่ใช่แก้วธรรมดานะเพราะแกมันคือรวมความทนทานความบริสุทธิ์หรูหราไว้ในหนึ่งเดียว ไม่ว่าจะเข้าไปทำงานตอนเช้าช่วงเย็นช่วงเที่ยง ได้หมดเลย เอาหกหมื่นแล้วนะ ไม่กดจริงเหรอ พี่จะเอาตะกร้าลงนะ สิเอาตะกร้าลงเลยเด้อ บอกกดบอสู นะคะ หนูนี่นานๆทีหนูได้มาขายนะ รอบที่แล้วหนูขายแตกแตนมาก รอบนี้ก็แตกอีกแล้ว มีคนได้หกสิบสี่บาทคุณพี่ทำบุญวัดไหน
นี่แพลตินัมค่ะ
ทำบุญวัดไหน เก็บความเย็นได้ยี่สิบสี่ชั่วโมง ความร้อนได้สิบสองชั่วโมง อ่ะ สีแพลตินัม สีแพลตินัม ยังไม่เสริมหลอดใช่ไหมน้องบี
ยังค่ะ
เสริมหลอดให้หน่อย นี่หลอดเสริมได้ เวลาเราปิดฝาพับลงไปมันก็จะจึ้ง อ่ะเร็วๆอีกคำ อ่ะ ให้เจ็ดหมื่นไป ให้เจ็ดหมื่น เจ็ดหมื่นเร็ว จะขึ้นไปหาลูกแล้ว จะไปนอนแล้ว <laughs> วันนี้ป่วยนิดนึงทุกคนเอ้ย ขายดี ขายดีมาก ขายดีมาก สีแพลตินัมจะเป็นหลอดสีชมพู นี่ เลิศสู ฝาตรงนี้นี่ เวลาเราพักฝา อ่ะ เราพักฝาไปตรงนี้ได้ กิมมิกมันเยอะเนาะ แบบว่าทำนู่นทำนี่ได้ไปเรื่อย ทุกคน ขออีกสามพัน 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 นะคะ ตัวนี้คือแบบว่า ความแข็งแรงระดับพรีเมียม เขาเรียกว่าคุณภาพเทียบเท่าอุตสาหกรรมทางการแพทย์แล้วก็ทางทะเลเลย ทนลงตัว ไม่ว่าจะเป็นแก้วกาแฟก็เก็บความร้อนได้ สิบสอง ชั่วโมง หรือจะเก็บความเย็นได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ระบบสุญญากาศชั้นสูงมาก อุณหภูมิคือแบบว่าคงที่แล้วก็พร้อมเสิร์ฟพร้อมดื่มเสมอ อีก สองพัน กว่า เร็วอีก สองพัน กว่า แม่หนูจะเก็บแล้วนะ เก็บแล้วนะ ขู่นะ ขู่จริง นี่ดูพวงกุญแจที่ให้ไปก็น่ารัก มีหลอดให้ด้วยมี